อาจจะพูดอีสานนะครับวันนี้ เพราะว่าคนอีสานล้วน
ไม่ไฟโดดล่ะเจะวางต้นไหมเฮ้ย
ฮะ โดดไปตัวนี้
บ่แล้ว
บอกนึกว่าโดดไปผู้เดียว
ไปโดดต้นไหมเฮ้ย สูงใส่นอกบ้านนี้
เอามันหนีมูคุณนะ
อยู่ในน้ำนี่บ่
โอ้ ตายนานด้วย
ๆน็อกน้ำตาย
น้ำปลาย
ไปกลาง
เด้อ
เขา
สะพานนี่ล่ะ
ปลายเขาอ่ะปลายเขาเห็นไหม
น็อก
เดี๋ยวกลางน้ำเลยมันเย็น
น็อกน้ำตายเด้
เออบ่มีไผโดดเว้ยเมื่อกี้มันลง
เออ มันบ่มีไผโดดนี่ล่ะตัวดีมอง
ซอย มันสิมีปืนบ่ล่ะ ตรงถึงหลังคานี่บ่
ลงมาได้อีก
ไปคนละหลังเลยอย่าแย่งกัน
เปิด
โอ้
ใส่ละปืน
บ่มีหยัง ได้แล้ววะ
อ๋อ บักลูกโม่นี่ละวะ
ได้แล้วปืนพก
กูเลยจะปืนสั่นเว้ย
ในลูกโม่แล้ว
จะปืนสั่น
นี่ลูกซอง พ่อแล้วล่ะ
พอไว้ให้หมูนะ หมูยังไม่ได้หมูยังไม่ได้ปืนอยู่
พ่อเลยได้พูด อากานี่ละวะ
ไปเอาลูกซองกันนะอยู่ในบ้านนะ
เอาเลย
บ้านหลังใดเขาเนี่ยบุนี่เปิดประตูไปเบิดทุกบ้านมานี่
เอ้า
ยัง
ได้ปืนบ่มีลูกเลย
ปืนกูทิ้งไปว่าคันนี่
ตาย
ปืนมันซ้ำกัน
งามเลย
ปืนมันซ้ำกันกูเลยทิ้ง
อย่างวะ แม่งบ้านเนี่ยบ่มีหยังเลยตัวนี้ มาลูกซ่องอ่ะ
พ่อแล้วดิ
มาแม่บักเบอร์หนึ่งอยู่ใส่เดี๋ยวก็ตายอีกอยู่ผู้เดียวอุ้ย
เฮ้ยอยู่ แดนหลังไงแดนหลังไงเข้าหลังให้ตายก่อนเพื่อนเลย
นึกว่าใครยิงซิดเลอร์ซกเสย เอ้าแล้วคนไปใส่เบิดวะ
นี่เด้อเสียสองไปบ่ทันได้
มีวะ
เป็นเรื่องโต๊ะ
อยู่ข้างนอกเหรอ
อืม
มีแล้ว
หนีออกจากวงแดงก่อน
มันน่าไปเอาอันกลมๆอ่ะ อันนั้นนะ
ข้างหน้านี่บ่
เอออันใหญ่ๆกลมๆเนี่ยเขาไปเอากันนะเห็นเขาเอาของกันหลายอยู่โมโหเขาเอาเงินเดี๋ยวบุของหลาย
เอาจังไดวะ
มันมีของเด้
เออ
บ่เห็นมีหยังวะ
โมโหเขาเอากันยังไงวะเขาแบบเขาไปเป็นทีมมึงสิแล้วเขาเอากดเอาของอ่ะ
อยู่แม่ มันยังบ่ทันได้เต็มที่คือเก่า
เนี่ยจังไงวะ
แต่ว่ามันมีหม้องกดอยู่รางวัลว่าซั่นแต่ว่าบ่เห็นหยังขึ้นวะ
บ่มีของบ่มีของ
อ๋อนี่บ่
เออหนีออกจากวงแดงเถอะ เฮ้ยหลังหลังหลัง
อยู่ไสล่ะ
หลังต้นไม้น็อกแล้วน็อกแล้วน็อกแล้ว
บ่
โอ้โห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  ตาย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 
เอามาผู้เดียว เบิ่งหมูมานํเด้อเบิ่งหมูมานํไง
ใกล้ๆกูนะ
เออ แตกแล้ว
ตายจ้อยอ้วนขึ้นเลยวะ
มันติดระเบิดบ่
บ่แม่นติดระเบิดลูกระเบิดแดงๆอะนะ จิว่าติดระเบิดใส่ ดีนะมีสโคป
นี่
ยิง
ยิงศพมันนี่ล่ะ
โอ้
บ่ได้ยิงกับหมูบ่ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
นี่นี่นี่
สวย
หากินหัวมึงนี่
มันอาจจะทีมเดียวกันละเมื่อกี้เนี่ยบางเมื่อกี้เนี่ย
มีสโคปกากบ่
บ่มีเลย
เอามีวะ
มีกูได้จะคูณ4มานี่ ผู้ใดแตกอีกนะ
เอาเลียดดอทอยู่บ่ ไอ้นั่น ไอ้นั่นเอาเลียดดอทอยู่บ่
เอาไม่เห็นยังเออมา ไปแล้ว หน่อยนึงเดี๋ยวเอา
ใส่อันนี้แล้วบ่มีเด้
หานั่งรถไปหา airdrop เนี่ย
ไอ้ดอกมันอยู่ซ้ายมันยังบ่ลงอยู่
เดี๋ยวมันก็มามันมา
ไปเทกระจาดซะบ่
เอาจริงวะ
ยังบ่ได้หมวกกับเขาอยู่
ตายบ่มีหยังเลยบัด
บ้านนั้นคือเกลี้ยงแท้
ผู้ใดคือมากวดคือคักเมียแท้ นี่ดิปืนแม่ นี่ คงมักจด airdrop มาแล้ว ไม่ใช่วะ
ที่เลือหาแต่ airdrop อะ
หาสไนกัน อีหลีวะ
เห็นของบ่ได้เลยตัวนี้เห็นของ
กินยากินยา
ระวังเด้อ
ได้ดอกมันยังบ่มีคนมาดอก
เอาสุดสไนเลย
ห่างเนาะ
เห็นหมวกเขาหมวกไว้ให้นะเด้อจักอันนึง
หมวก
หมวกเขียวหัวเปียดนี่แหล้ว
เออหมวกไหนก็เอา <laughs> หมวกไหนก็เอาเอาเบิดละ
เสียซ้ำ
ผมมีหมวกใส่เขาเนาะ
โอเค
สิเหลือเก็บเบิดแล้วบ่เหลือแล้ว
มีอยู่หมวกอะมาเอาไหม
หมวกใครทิ้งไว้วะ
หมวกเขียวหัวเป็ด
เฮ้ยเอา
หมวก
หอดเอาเบิดเอาหอดเกาะ ออกมาจากวงแดงไหมเดี๋ยวก็ จ้ามึงออกมาเมียเข้าไปอยู่หนังวงแดงกันนะ
อืมเราต้อง
เออเห็นบ่มา
นั่น นั่นนั่น
บ่แม่นได้เสียงอันนั้น
ห้ามเก็บของอย่างเดียว
<laughs>
เก็บของกันทีนึงเอาดิ
อืม
เอาไก่ ห่างๆมากินเลยนะ
เอ้ยเป็นฮาไปยังกันเนาะ
<laughs> เอาได้ไก่ตายห่า
ไอ้เงา ไอ้เงาไก่เงา
อุ้ยใครยิง
โอ้ลัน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 
โอ้ยโอ้ย
นึกว่าใครยิงตกใจเบิด
ติดเอ้ยบอกแต่พออยู่ เขาเรียกว่าเรียกแขก
เสียแขกให้ตัว
เกิดเกียเกิดเกีย
มูแล้วตกใจอะ
ที่สกาไปชูสกา มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มาใส่ เออ
เนี่ยดอกเดียว เอาอยู่บ่คูณสอง
ได้รถเอา
อยู่เสียงไผวะเสียงคนตัวนี้ฮาเอ้ย
เอ้า
ไหน
ได้ล่ะ
มัน
นี่
นี่เด้นี่เด้
แรงมันแรง
สวย
อี
โอ้มันแรงอ้อมไปอ้อมมาอยู่เดี๋ยวเพิ่งมูนไหม
เออเบิ่งอยู่เก็บของก่อนเลย
ปืนจานตัวนี้
เหลือยังให้เก็บบ่ล่ะ เอา
มี
นี่แนวเอาอยู่
ปิดประตูเห็นยังวะ
เอามาผู้เดียวเหรอ
มาผู้เดียวเว้ย
ไปแดนเขาวงแดนเขาวง
ติดเดินหาของอย่างเดียว กูบอกให้นั่งรถเอา airdrop
เฮ้ยเหลือ 3 นาทีเพิ่น เอาบ่สโคปสอง
เดี๋ยวกูเบิ่งกัน เอามาโลด แต่บ่ค่อยได้ยิงกับหมู่ดอก
เมื่อกี้ยิงอยู่ยิงบ่ทันซิเลอร์ยิงไปโดนโตซิเลอร์เนาะ
เผาขนเลยแล้ว
เหี้ยใส่บ่ได้สกป
มันเป็น scope snipe หรือเปล่า
อีเอ๋เรียน
ใส่บ่ได้เด้อ
หืม
ครับขอบคุณครับ
ห้วยห้วยห้วยยิงกันอยู่ไสวะ อยู่ข้างขัววะอยู่ข้างขัวอยู่ข้างหน้านี่
ในบ้านบ่
ข้างไหน มองวงแดงๆกันเหรอ
นี่ละทางหน้านี่ละ เอ้ย ตับตับอยู่นี่
ขวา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 อยู่ในวงแดงเลย มองเข้าแลนไปนะ
โอ้เห็นแล้ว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 มึงตายเที่ยบักห่านี่
<laughs> ตายยัง
เรียบร้อย อยู่เงาไม้อยู่เงาไม้ เออบักห่าไหนล่ะสวนมา
เฮ้ยนั่นน่ะตัวนึงอะมาแลนไปซอยกันมาแลนไปซอยกัน
มันเข้าไปแล้ว สองตัวสองตัว ข้าม ตาย
เฮ้ย
ตายสอง มีอีกมีอีกข้างบนข้างบน
มีอีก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  เฮ้ยโหเหี้ยวงแดง
บนข้างบน
นี่หลบก่อนหลบก่อน ระเบิดลงระเบิดลง เข้าบ้านนี่นะ
เอาในบ้านนะ
เข้าบ้านที่ล่อยังไง
พี่เลิศนั่นไนเปิดในบ้านสไนเปอร์อยู่ในบ้าน
ในตัวใดวะ
นี่บ่ฮู้สไนตัวใดบ่
AJS นี่นะ มานี้
<laughs> เออพี่นั่นหลาย
เมื่อกี้มันน็อกสองหรือว่ายังไงวะนะ
นอกสองเลย
ๆมันน็อกมันตาย
ตายเลยแล้ว
มันตายไปแล้วนิดนึง
หมู่มันอยู่เทิงพุ่นวะ
มันอาจจะซุปก็ได้มั้งป่านนี้
บ่มันคนละทีมกัน
บ่
มันยิงกันอยู่หั่นน่ะไปเก็บศพมันดู
โอ้แม่นบ่ ไปเก็บศพหรือสิจังได
แม่น <laughs> มันตายอยู่ไสวะ
อยู่ข้างต้นไม้ต้นใดวะ
เอาศพ ไปให้บ่ได้บ่แม่นบ่กันเก็บไปหรอบ่
ว่ามันนอกคูเลยล่ะ
บ่มันตายสองเลยเป่ากันอยู่นี่
คุณนะ เขียวเขียวอยู่คุณนะ
ตายอยู่เทิงเขาพุ่นน่ะ
เออข้างต้นไม้คุณนะ
นี่อยู่เงาไม้นี่
เงาไม้นะ
M16 ว่ะ โอ้เก็บเสียง ระเบิด มันนี้ เด็กระเบิดนะ
ระเบิดนั่น ควงให้มันถือคนเด้อควงผู้อื่นเด้
อ่องเลยแล้ว มียาตัวนี้ไหม โอ้ยเลียนออกนอกวงตน
ว่าสิเว่าอยู่
โอ้ย
นี่ขึ้นเป็นหยังวะ
หลงทางมึง
เอาวงบีบ
เอ้ามือบ่วะ นั่น
วงบีบเข้าไปเลิกเลย
ในหมู่บ้านนี่ย่างเป็นอะไรวะ
ข้างหลังตามมาตัวหนึ่งข้างหลังตามมาตัวหนึ่งเลย
ยังอีก
ใช่ล่ะ
แต่มันอยู่นอกวงหรอกวะเข่าวงก่อน
แต่เอาของกันนะ รุ่น airdrop ลงอีกแล้วเว้ย
<laughs> ไก่โพดรถกับบ่มี เดี๋ยวรถอยู่ข้างหน้านี่
โอ้ย มันคือบ่เว้ย
ไป
เอารถพังตัวนี่
รถยังคือเก่าแท้
รถห้าง
มึงบ่อยู่ซื่อๆเนาะมึงก็ไปหาหม่องดีอยู่ที่
ต้องไปดีกลางๆ
มันดีดตัว โดดลง
ดียังไง
ปานกับปอมบัน
เดี๋ยวเบิ่งทางไปเอง
เบื้องซ้ายขวา
เป็นเขาน่ะ
มา มาแม่
ไปไป
ไปได้ล่ะ
แม่งหนาสิอยู่เทิง airdrop หรือเปล่าวะ
15วะ
หญ้าหน่อยดิ
อืม ฟังโตบ่ได้วะ
ไปเอาสูตรมาก่อน
ไป airdrop แล้ว ไปเสียสอง เนี่ย ตาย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 
เออมันข้างหลังหลังหลัง
ตายไปแล้ว โอเค โอ้ยลูกเบิด
น็อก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 แล้วน็อกแล้ว
น็อกแล้วน็อกแล้ว
เอ้ย เกือบตายห่าวเลยเขาเงี้ยนก็ดอก
มันมีอีกเด้มันยังบ่เบิด
เขายาก่อน
โอ้ เอายาก่อน
เกือบตาย
แม่งนี่
บรีอยู่นี่เฉยงามเลย
ตัวเดียวบ่
หมวก หมวกแตกเลยวะ
บอกมันยังเหลืออีกเด้เทค มันเหลืออีกคนนึงเด้มันยิ่งอยู่ข้างๆกัน
นี่ก็หมวกแตกเลยห่าวเลย
วิ
ห้วยนั่นนั่นนั่น
นี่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 
ห้วยมันอยู่ไสวะ
กำลังขี่
อยู่ไสวะ
ไอ้เหี้ยมันขี่รถถังขึ้นมา อยู่ตรง
ขี่รถถัง
โอ้นี่เด้นี่เด้เห็นแล้ว พี่พี่อยู่พี่
เดี๋ยววะ ข้างหลังตัวหนึ่งข้างหลังตัวหนึ่ง
นี่เด้ดำปื้ออยู่ ห้วยห้ามเลยรถตัวนี้
ข้างหลังนี่แถวนี่ตัวหนึ่งมันขี่รถถังขึ้นมาอยู่เมื่อกี้เนี่ย เสียงรถมาเสียงรถมา
นี่เดี๋ยวมันขี่รถมาแล้วขี่รถมาแล้ว นี่อยู่กลางก้อนหินบักฮานึง
น็อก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 
เรียบร้อยตัวนึง
โอ้น็อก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 
อุ้ยอุ้ยกูโดนข้างหลังข้างหลัง น็อกเลยตายซ้ำกู
โอ้ยเรียบร้อย
เฮ้ยเด็กที่ซีอยู่
ไปช่วยกันจ่อยเอาโอเค